เนอะ
โอ้ เอออะไรเนี่ย
อ๋อระเบียง
อืม เออ
โอ้อยู่เลย
กว้างมากเลย
มีคนมาขอเช่าผมเลยบ้านเสือ
เช่าแล้วเสีย
เสีย
เนี่ยเนี่ยผมมาจากเรือระเบียงเนี่ย
อ๋อ
ในห้องนะ
อ๋อออกไปข้างนอก
เอออันนี้ห้องหนึ่ง โอ้
มีสองห้องมีห้องน้ำ
โอ้
work
เออ อืม ห้องก็กว้างอะ ครอบครัวเราอยู่ได้ เออ
สบาย
โอ้
ไม่มีใครอยู่เลย ลมดีมาก ถ้าครอบครัวใหญ่ไปอยู่แล้วเปิดเลย
อืม
ถ้าไก่อยู่เลย
โห
เออ
เห็นไหมลมเห็นไหมลม
ลม ระบึงเลย
เนี่ย
ห้องน้ำไฟ
ข้างบนเย็นเลย
เนี่ยเราห้องปิงปองอยู่ห้องนี้แหละ
ตัวละห้องเลยพูดถึงครอบครัวใหญ่ๆสบาย
ไป เออ
อ๋อนี่ห้องน้
เปิดไปดูข้างนอกอ๋อใส่น็อตไว้
หมดเลยนะ
อืม
ำห้องนี้แบบเย็นเลยอะ
อืม
เหล็กดัดมุ้งลวดอย่างดีทำหมดปู
อืม โอ้ยมาช่วยโอ้ยลมมันแรงเลย
โหตรงนี้ลม
อืม
รับลมเลย
โอ้
วิวดี
<laughs> โอ้เห็นวิวดีเว้ย เห็นวิว โอ้
ห้องมันเหมาะกับครอบครัว
ฮะ
เหมาะกับครอบครัวเรา
เออ โอ้ มีระบินผ่านด้วยอ่ะ <laughs> ไปลง เออ ห้องห้องกว้าง
ห้องใหญ่ทุกห้องเลยเนาะ
ห้องใหญ่ทุกห้องเลยนะ
ตอนตอนแรกผมอยากจะอยู่ชั้นสามไง
อืม
ที่แบบ
ใช่กว้างๆเลย
ตอนนี้ก็ให้
อ่ะลง
ลูกหลานลูกน้องลูกน้องอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือว่าอะไรที่เขาเข้ามาโอ้เย็นว่ะชอบ
นี่ ลงไปชั้นสาม
ตรงนี้ลมดีมากเลย
ชั้นสาม
ช่วยกว่า
ใช่ค่ะ
ชั้นสาม ชั้นสามนี่ก็มีห้อง แต่มีน้ำชั้นสามนี่ชั้นสามนะ ในห้องน้ำ ห้องน้ำก็โอเค ห้องนี้ห้องนี้ได้ห้องเลยเนี่ย
กูอยู่ห้องนี้
เนี่ยตอนแรกเนี่ยจะเอาห้องนี้อยู่
เออ นี่ห้องนี้เออ
แต่อยากอยู่ห้องนี้ เนี่ยห้อง
เนี่ยเออ
แล้วก็ไปอยู่ชั้นสอง
ชั้นสามเออ
เป็นห้องนอนห้องรับแขกห้องน้ำส่วนตัว
ได้หมดเลยนะคะ
โอ้โอ้มีแถมนี้เลย
<laughs> เป็นสาวไป
มันไม่มีใครอยู่
อืม
เขามาขอเช่าเยอะผมไม่เอาเสียบ้านเสีย
เช่าแล้วบ้านเสีย มาชั้นสามไปชั้นออกเอาปิดเลยน้อง
เก็บไว้ดีกว่า
เออดีดีเดี๋ยวจะให้แฟนเขาดู
work รับรอง
ลงมาชั้นสอง
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมาอีกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
ใช่ ชั้นสองอุ้ย
ตอนแรกตอนแรกตรงนี้มันเป็นที่โล่งไง
เออ
มันเป็นโล่งๆแค่นี้ไงตรงนี้มันโล่งนะ
อืม อ๋อก็เลยทำ
ก็เลยมาทำใหม่
อืม
ตีโครงตีอะไร
ไอ้ข้างนอกด้วยทำเป็นรอบช้างได้อย่างนั้นนะ
อ่า
โอ้มันได้ต่อข้างหลังไม่ได้
และอันนี้แล้วแต่เราแล้วแต่เรา
อืมเนี่ยตรงนี้อ๋อ
แล้วแต่เรา
อืม
อันนี้หลังคาผมก็ทำแบบเลื่อนได้
อ๋อเลื่อนได้ด้วย
นี่แบบอ่า คือเรา
<laughs> สไลด์เลยนะ
เรากะทำ
เนี่ยห้องนอนยายจิ๋มเลยนะ
เรากะ
อุ้ยที่ห้องนอนแม่สบายเลยใครขึ้นบ้านเห็นเลย
โอ้
<laughs> ห้องชั้นสองนี่
นี่
ห้องชั้นสองตรงนี้อะ
ห้องนั่งเล่น
กว้างเลย
ห้องตรงนี้กว้างมากเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยห้องนั่งเล่นมีระเบียง
อืมอืม
กินแล้วไอ้ชวนมากินข้าวเลยได้นะ
เออ
อืม
เนี่ยทำดีๆ
ต้องทาสีใหม่
ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรขึ้นมานิดนึงก็
ในชั้นสอง โอ้ย วาย
เออทำทำทำหลังคาไปสักหน่อยนะ
เนอต้องทำหลังคาอย่างเขาเนี่ยนะ
ทุกอย่างเลย work
อืม
work นะรับรองไม่ได้ทำอะไร
work work อ่ะให้กันไปสองล้านนะให้กันไป
ไอ้นี่
<laughs>
ทำห้องขึ้นมา
ถ้าทางใจดีป่ะคนเนี้ยยอดีๆ
มองไม่ได้
<laughs> นี่ห้องตรงเนี้ย
ก็ตอบได้
ตรงนี้ปกติกันในห้องนะนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปกั้นเลยมันเสียนะ มันจะทำให้
ทำเป็น
เป็น
อ๋อใช้
ทำเป็นห้องโอ้แล้วแต่เราอะกว้าง
อืมอืม
แล้วแต่เรา
นี่พ่อแม่ก็อยู่นี่
อืมนี่ไงที่จริงห้องพ่อแม่เราอยู่ตรงนู้น
ก็ตอนแรกผมกะจะอยู่อยู่ชั้นนี้ด้วย
ใช่
ก็ สะดวกที่ต้องระบงระเบียง
อืม เออมันใกล้ใครมาเรียกเห็นชัดเจน
ยาว
อ่ะ ให้
แล้วถุงทองในบ้านหลังนี้ข้างหลังกว้าง
อืม ข้างหลังกว้างข้างหน้าแคบข้างหลังกว้าง เป็นถุงเป็นถุงเออใช่
ถุงทอง
มาปูลงมาแล้วมาดูข้างล่างอีกชั้นล่างเนี่ย ชั้นล่างในวิลิศมาหลาเลย มันกว้างมันนะ
เก็บกวาดกวาดถูก็เปิด
เออ เออ อืมตรงเนี้ยมันเป็นเนินดีอย่างเลย ไอ้ตรงนี้เป็นครัวแล้วไงนะ
เป็นครัวก็ได้
อ๋อ
ซักผ้าอะไรก็ได้เป็นครัวเป็นอะไร
เป็นครัว อืม
หน้าต่างนี่พอเปิดแล้วก็เย็นและลม
อ๋อที่ว่าเลื่อนใช่ไหม
ตรงตรงนี้ก็ก็วางเหล็กดัดหมดอย่างดี
เออเออ เออ อืม อืม
work รับรอง work มีห้องน้ำด้วยข้างล่างอย่างเงี้ย
อืม กระไดเนี่ย ติดไหม ไม่ติดหอเขาไม่ได้เปิดไฟไม่เป็นไร <laughs> ข้างล่างจะมีห้องน้ำไง
มีห้องน้ำมีที่เก็บของใต้
กว้างมาก
อืม
กว้างมาก
อืม
เอออยาก
ครอบครัวครอบครัวมีกี่คนนะ
ห้าค่ะ
โอ้เหลือเหลือ
เหลือเหลือ
เหลือเหลือ
แฟนผมอีกคนนึงเหลือไอ้ไอ้พอนะพอ
ห้า โอ้ยสบายเหลือเหลือ
เหลือที่มากี่วาพี่ กี่ตารางวาเนี่ย
ยี่ยี่แปด
ยี่แปดนะ
เยอะนะเยอะนะยี่แปดนะ
ยี่แปดถือว่าเยอะ
เพราะปกติทั่วไปมันจะสิบสิบหกสิบเจ็ดเอง
อืม
ทาวน์เฮาส์ทั่วไป
อืม
แล้วมีที่จอดรถมีอะไร
อืม ได้กี่คันเนี่ยสองคัน
คนเดียวคันเดียว
คันเดียว สี่ทับหนึ่งนะอืม
work
อืม
ใช่หนูชอบ ก็จะโทรหาเพื่อนเพื่อนอยู่ตรง
อืม อ๋อ ถ้ายังไงก็จะ เดี๋ยวปูแป๊บตังให้
เอาเบอร์
ลุงนะ
เอาเบอร์ผมไว้ก็ได้
<laughs> คนนึงก็จะเอาเบอร์ไปปูเบอร์เบอร์พี่ไว้
เอายิงมาก็ได้
เบอร์ลุงไว้
ยิงยิงมา
อืม
น่าอยู่น่าอยู่เชื่อผมมันน่าอยู่
ใช้ได้ใช้ได้
เพราะตรงนี้มันมันใกล้รัชดาใกล้อะไรโอ้ต่อไปนี่มหาศาล
อืม อ๋อแต่บ้านพี่อยู่ห้วยขวางไงอ๋อ
เบอร์อะไรนะ
ซอยนาทองศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย <laughs> จำง่ายเลย เออ เออ
นาทองที่ขวางนาทอง
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้า
อืม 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 อยู่ห้วยขวางนี่เองไกลๆนาทองอ๋อ
ซอยนาทอง
รู้จักไหม
ชื่อชื่อชื่ออะไร
อ๋อชื่อปูค่ะ
ภูเปรี้ยว
เที่ยว
<laughs> ยังไงก็ เอ่อไอ้นั่นน่ะนะถึงใจตำรวจแล้ว